สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาคุยกันหลังดูซีรีส์ Loki ซีซั่นที่สอง อี พี ที่สองนะครับ แล้วก็จะมา recap ตอนสำคัญสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ครับ ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ Loki ในตอนนี้ กรุณาปิดคลิปนี้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ Loki กับ Mobius ตามหา sylvie ครับ รวมถึงเราได้เห็นบทบาทใหม่ของ Hunter X-5 ที่เขาเนี่ยได้กลับมาอยู่ในเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ได้มาเป็นดาราดังในฉายานามว่า Brad Wolfe นะครับ ซึ่งตัวละคร Brad Wolfe เนี่ยก็มีตัวตนอยู่ใน comic ด้วย แน่นอนว่าเราจะเห็นโปสเตอร์หนังที่เขาได้แสดงในหนังเรื่องนี้นั่นก็คือ Zaniac นั่นเองครับ โปรเจกต์นี้ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหมาป่าที่ถูกครอบงำโดยปีศาจปรสิตจาก Dark Dimension ครับ ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อว่า Zaniac นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Loki และ Mobius ก็ได้ตามหา sylvie จนเจอจากการที่เขาเนี่ยเค้นความลับบางอย่างกับ เอ็กซ์ ไฟว์ และสุดท้ายก็ทำให้เราได้รู้ว่าภารกิจที่นายพลด็อกยึดคลังแสงใน อี พี แรกเนี่ยนั่นก็เพราะว่าพวกเขามีแผนที่จะทำการลบเส้นเวลาที่ยุ่งเหยิงที่กำลังแตกแขนงอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งนั่นเป็นการกวาดล้างชีวิตของผู้คนนับล้านที่กำลังมีชีวิตอยู่ ในขณะเดียวกันครับ O.B เนี่ยก็กำลังง่วนกับปัญหาที่เครื่องทอเวลา เพราะว่าตอนนี้เครื่องทอเวลาอาจจะไม่สามารถแบกรับการแตกแขนงของเส้นเวลาได้มากขนาดนี้แล้วนะครับ และช่วงท้ายใกล้จะจบเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่า sylvie ครอบครอง Tempad ของ He Who Remains อยู่ เหมือนเธอนั้นจะใช้ Tempad นี้ควบคุมอะไรบางอย่างที่เหนือขั้นกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดไว้ เอาเป็นว่านี่คือสรุปคร่าวๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยอัคราก็จะไปเจาะประเด็นต่างๆ แยกอีกคลิปหนึ่งซึ่งก็เป็นคลิปประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter egg ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนช่องก็จะรู้ดีว่าเราจะเจาะกันอย่างละเอียดเลยทีเดียวครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากได้ดูจบ อี พี เนี่ยก็รู้สึกว่าเรื่องราวมันยังไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเยอะมากขนาดนั้น เหมือนเป็นการขยายความของเรื่องราวชีวิตของ เอ็กซ์ ไฟว์ และปมต่างๆที่เขาได้ผูกเอาไว้นั่นเองครับ นอกจากนี้ครับเรายังได้รู้ว่า Casey ก็ได้มีการเผยว่าตัวละคร Renslayer เนี่ยได้รับการช่วยเหลือจาก Miss Minutes จากสัญญาณที่เขาจับมาได้ แล้วก็ได้บอกเรื่องราวนี้ให้กับ Hunter บี สิบห้า รวมถึง Loki กับ Mobius ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง Loki ก็ได้เสริมเรื่องราวของ Renslayer ให้กับ Mobius และ บี สิบห้า ได้ฟัง ในตอนที่เขาได้ย้อนเวลาไปในอดีต แล้วก็ได้ยินเสียง He Who Remains กับ Renslayer คุยกันนั่นเอง สำหรับฉากที่อัครชอบมากๆใน อี พี นี้นั่นก็คือฉากที่ Loki กับ Mobius เนี่ยนั่งกินพายมะนาวที่โรงอาหารนะครับ หลังจากที่ Mobius ฉุนขาดกับการที่โดน เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยกระแทกใจดำเขา ซึ่ง Loki ก็เข้าใจในประเด็นนี้ดีมากๆครับ เพราะเขาก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่ง Loki ก็ได้เปรียบตัวเองเนี่ยในตอนที่เขาโมโห Odin กับ Thor จนไปที่โลกนะครับ แล้วก็ได้ใช้กองทัพต่างดาวไปบุกโลกในสงคราม New York จากเหตุการณ์ใน The Avengers ปี สองพั พันสิบสอง ครับ รวมถึง Loki ยังบอกว่าเขาเนี่ยพยายามใช้มณีจิตใจกับ Tony Stark แล้วก็โยนโทนี่ออกจากตึก ซึ่งก็ทำให้เรานึกถึงฉากนี้ในหนังเรื่อง The Avengers นั่นเองครับ
พยายามใช้มณีจิตใจกับ Tony Stark แต่ไม่ได้ผลเลยโยนเขาออกจากตึก
ถือว่ามันคือ part หนึ่งที่ตัวละครต่างมีอารมณ์และความรู้สึกแสดงออกมาผ่านทางการกระทำจากหนังเรื่องต่างๆ ที่เป็นการเชื่อมโยงกันได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ไฮไลท์สำคัญของ อี พี นี้เนี่ยอยู่ที่การกลับมาพบกันระหว่าง Loki กับ sylvie จนกระทั่งถึงฉากที่รัฐ Oklahoma ในร้าน McDonald ซึ่งก่อนที่ Loki จะไปตามหา sylvie เจอเนี่ย Loki ก็ได้ย้อนเวลาไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่กรุงลอนดอนนะครับ ซึ่งเมื่อเขาไปถึงเนี่ย Loki มี sense เลยนะครับบอกว่า sylvie ไม่ได้อยู่ที่ลอนดอนนี้แน่ๆเพราะมันไม่ใช่แนวของ sylvie ไม่ใช่เขตสงครามไม่ใช่วันสิ้นโลก ซึ่งถ้าเรากลับไปดูในฉากที่ Loki กับ sylvie เจอกันเนี่ยสิ่งที่บ่งบอกได้ก็คือ Loki ยังคงเชื่อว่าการตัดสินใจที่จะปล่อยให้ไทม์ไลน์แตกแขนงออกไปแบบนั้นเนี่ยย่อมเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีครับและใน อี พี นี้นะครับเหมือนเราจะเห็นความ dark ของ Loki ที่มีมากขึ้นกว่าเดิมพูดง่ายๆคือ Loki ในร่างร้ายเนี่ยเริ่มกลับมามีตัวตนให้เราได้เห็นอีกครั้งแน่นอนว่าใน อี พี นี้ทำให้เราได้รู้ว่าตัวละคร Hunter X-5 นั้นคือตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งที่ทำให้ Loki กับ Mobius สามารถตามหา sylvie ในเส้นเวลาที่แตกแขนงออกไปในเมือง Broxton รัฐ Oklahoma นั่นเองนะครับ Loki มองว่าการดำรงอยู่ของ TVA นั้นยังเป็นสิ่งจำเป็น แต่ในขณะที่ sylvie ได้ยอมรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอรู้สึกได้รับการพิสูจน์ในการตัดสินใจของเธอที่ได้ปลดปล่อยทุกคนจากการผูกมัดโดย TVA นี้นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อ เอ็กซ์ ไฟว์ ได้มีการเปิดเผยแผนการของนายพล Dox ที่กำลังจะไปลบเส้นเวลาที่กำลังแตกแขนงออกอยู่นี้ทำให้ sylvie กับ Loki ต้องร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่การร่วมมือของทั้งคู่นั้นก็ไม่สามารถทำได้ทันการ เพราะว่า Dox ก็ลบล้างเส้นเวลาไปเยอะแล้วเหมือนกันครับ ส่วน sylvie เองเนี่ยก็เหมือนมาตำหนิกับสิ่งที่ทีม Loki กำลังทำอยู่นะครับ เธอบอกว่าทำไมทำได้แค่นี้ แล้วเธอก็ยังยืนยันคำเดิมว่า TVA ก็ยังคือตัวปัญหา ทั้งพังแล้วก็ยังเน่าในอีกต่างหากนะครับ ในฉากที่ เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับโดนจับแล้วก็นำมาสอบสวนเนี่ยเหมือน เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยพูดแทงใจดำ Loki หลายประเด็นมากๆ มันเป็นการเน้นย้ำลักษณะตัวละครที่เป็น Loki ว่าตัวละคร Loki ทุกตัวเนี่ยจะต้องอยู่ในฐานะของผู้แพ้ตลอดไปทำดีแค่ไหนคนก็มองว่าเป็นตัวร้ายอยู่เสมอ และการที่ Loki ดูเหมือนว่าเขาจะทำตัวเป็นฮีโร่ในขณะนี้เนี่ยก็เพื่อชดเชยเรื่องแย่ๆที่เขาทำมาตลอดชีวิตของเขา ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระแทกใจดำ Loki พอสมควรเลยครับนอกจากนี้เนี่ย เอ็กซ์ ไฟว์ ก็ได้ทำให้ Mobius หัวเสีย จนถึงขั้น Mobius สติแตกต่อยหน้าเขาเลย ซึ่ง Loki ก็ได้ปลอบ Mobius โดยการพาไปกินพายมะนาวนั่นเองนะครับ เมื่อ Mobius ใจเย็นลงเนี่ย Loki ก็ได้ถามถึงว่าทำไม Mobius ไม่อยากกลับไปดูชีวิตของตัวเองที่อยู่ในเส้นเวลาหลัก ซึ่งเขาก็บอกว่าสิ่งนั้นคือหนทางสุดท้ายที่เขาจะทำครับ เขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือความไม่รู้มากกว่า เหมือนเขาจะไม่อยากรู้ว่าในอดีตเขาเป็นอะไร และทุกคนเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่ Mobius ได้พูดเอาไว้นั่นเองนะครับ แต่เราก็ยังคงคาดหวังว่าความฝันที่ Mobius อยากจะขับ Jet Ski นั้น เราอาจจะได้เห็นใน อี พี ต่อๆไปก็เป็นได้ครับ มาที่ part ของทางฝั่ง O.B กันบ้างครับ ซึ่ง O.B เนี่ยได้ค้นพบวิกฤตที่เครื่องทอเวลากำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ไขได้นอกจากมิสมินิตและตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามิสมินิตหายสาบสูญไปครับ หรือว่าเธอจะไปพร้อมกับ He Who Remains ก็ไม่ทราบนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเครื่องทอเวลาได้เนี่ยก็คือนำออร่าของตัว He Who Remains เนี่ยกลับมายืนยัน ให้เครื่องนั้นสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่นั้นก็คงจะยากแล้วล่ะครับ ซึ่ง O.B ก็ได้เตือนนะครับว่าถ้าไม่แก้ไขเครื่องทอเวลานี้เนี่ยทุกคนทั้งหมดในที่นี้ก็อาจจะเสียชีวิตได้นั่นเอง และในช่วงท้ายเนี่ยหลังจากที่ด็อกลบเส้นเวลาบางส่วนออกไป สัญญาณ Tempad ของ Renslayer ก็ปรากฏสัญญาณขึ้นมาครับ ดูเหมือนว่า Renslayer จะอยู่ในเส้นเวลาที่แตกแขนงออกไปด้วยนะครับ และฉากที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือเราเห็น sylvie ถือ Tempad ของ He Who Remains ที่เครื่องนั้นเนี่ยสามารถใช้การได้ด้วย ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยในตอนท้ายของ อี พี ที่หก ซีซั่นแรกเนี่ยเครื่อง Tempad เหมือนจะหยุดการทำงาน แต่ในขณะนี้เหมือนกับ sylvie นำเครื่องนี้มาใช้งานกับตัวเอง และนี่ก็คือความลับที่ sylvie กำลังแบกเอาไว้อยู่ครับ ซึ่งเราต้องติดตามกันในตอนต่อไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัครจะมาเจาะรายละเอียดต่างๆ ให้ชัดเจนและเข้มข้นขึ้นในคลิปประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter egg นะครับ ซึ่งถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับอัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียม อัครแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ครับ สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง ครบทุกแบบทุกแนวนะครับ รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท ในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ